บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ความสันติสุขความเมตตาและความจำเริญจากอัลลอฮ์จงประสบแด่ทุกท่านนะครับรายการวันละญุซ บทสรุปของอัลกุรอานแต่ละญุซที่พี่น้องจะได้รับจากรายการนี้นะครับหวังว่าทุกท่านจะนำเอาเนื้อหาต่างๆจากอัลกุรอานในแต่ละญุซเนี่ยไปศึกษาต่อยอดแม้ว่าช่วงเวลาของรายการจะมีความสั้นและกระชับมากก็ตามแต่เจตนาคือเพื่อให้เราได้มีการศึกษาอัลกุรอานอย่างต่อยอดโดยเฉพาะในเดือนรอมฎอนอันทรงเกียรตินี้และเช่นเดียวกันเราจะได้มีเนื้อหาโดยสรุปเนี่ยไปฟังอัลกุรอานในละหมาดยามค่ำคืนคือละหมาดตะเราะวีห์หรือกิยามุรอมฎอนนั่นเองนะครับในยุสแรกเนี่ย ซูเราะห์แรกที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ก็คือซูเราะตุลฟาติฮะห์ซึ่งถือว่าเป็น ซูเราะห์ที่เป็นปฐมบทแห่งคัมภีร์หรือเป็นอุมมุลกิตาบเป็นแม่บทแห่งคัมภีร์ที่ทุกคนจะต้องใช้อ่านในทุกเวลาละหมาดในทุกรอกาตของการละหมาด อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวไว้ถึงเรื่องอะไรบ้างในซูเราะห์นี้นะครับประการแรก เป็นการเริ่มต้นด้วยกับพระนามของอัลลอฮ์บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม หลังจากนั้นได้กล่าวสรรเสริญอัลลอฮ์ อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนสรรเสริญอัลลอฮ์ในผู้ในฐานะผู้ที่บริหารจัดการโลกนี้บนพื้นฐานของความเมตตาและจากนั้นเนี่ยอัลลอฮ์ก็ได้กล่าวถึงการอิบาดะห์และการขอความช่วยเหลือเนี่ยจำเป็นต้องขอความช่วยเหลือต่ออัลลอฮ์เพียงผู้เดียว แล้วก็มาขมวดปมตอนท้ายหรือตอนกลางเป็นต้นไปนะครับว่าให้เราเนี่ยขอทางนำจากอัลลอฮ์ ทางนำอันเที่ยงตรงซึ่งเป็นทางลัดที่เราจะกลับไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอัลลอฮ์ยังได้พูดถึงหนทางอันหลงผิดหนทางที่ถูกกริ้วเป็นสองหนทางที่เราขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ให้พ้นจากสองหนทางดังกล่าว ซูเราะห์นี้เนี่ยถือว่าเป็นบทนำแห่งคัมภีร์ เนื่องจากอุลามะบอกว่าสรุปเนื้อหาของซูเราะห์นี้เนี่ยเนื้อหาได้สรุปรวบรวมทุกประการของอัลกุรอานเอาไว้ ดังนั้นเราจึงถูกใช้ให้อ่านซูเราะห์อัลฟาติฮะห์ในทุกการละหมาดการละหมาด จะใช้ไม่ได้หากปราศจากซูเราะห์ฟาติฮะห์ชีวิตของเราจะใช้ไม่ได้หากไม่มีการละหมาด จึงเท่ากับสรุปก็คือชีวิตของเราจะใช้ไม่ได้หากไม่เข้าใจซูเราะห์ฟาติฮะห์ดังนั้นซูเราะห์ฟาติฮะห์นี้เนี่ยจึงเป็นซูเราะห์ที่มีความสำคัญมากเป็นบทสรุปของการละหมาดเป็นบทสรุปของอัลกุรอานและคือบทสรุปของชีวิตเราเนี่ยเช่นเดียวกันและประเด็นสำคัญที่อัลลอฮ์สั่งให้เรากำชับให้เราขอก็คือขอทางนำจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับ ในยุสแรกเนี่ยสุเราะห์ถัดมาสุเราะห์ที่สองซึ่งเป็นสุเราะห์ที่ยาวที่สุดในอัลกุรอานสองยุสกว่าที่เนื้อหาของสุเราะห์นี้ได้กินความยาวนะครับนั่นคือสุเราะห์บากอเราะห์ในตอนต้นของสุเราะห์บากอเราะห์นี้บากอเราะห์นี่แปลว่าวัว ตอนต้นของสุเราะห์บากอเราะห์นี้เนี่ย เป็นการนำเอาคำนำของคัมภีร์คำนำของอัลกุรอานมากล่าวสุเราะห์ฟาติฮะห์เป็นบทนำ แต่ตอนต้นห้าอายะห์แรกของสุเราะห์บากอเราะห์เนี่ยเป็นคำนำของอัลกุรอานที่อัลลอฮ์ได้แนะนำคัมภีร์เล่มนี้ที่เราจะอ่านต่อไปนี้เนี่ยประมาณหกร้อยหน้าถัดไปนี้เนี่ยมีเนื้อหาโดยสรุปอย่างไรบ้างประโยชน์ที่จะได้รับอย่างไรอัลลอฮ์สรุปไว้อายะห์สั้นๆ ซาลิกัลกิตาบุลารอยบะฟีฮุดัลลิลมุตตะกีนคัมภีร์เล่มนี้ไม่มีข้อสงสัยใดๆนี่คือข้อแรกและสองคือเป็นทางนำสำหรับบรรดาผู้ยำเกรง นั้นแสดงว่านี่คือบทสรุปหรือว่าเป็นคำนำของอัลกุรอานและอัลลอฮ์ยังได้ขยายความว่าบรรดาผู้ยำเกรงเนี่ยมีห้าคุณสมบัติอะไรบ้างอีมานศรัทธาต่อสิ่งเร้นลับดำรงละหมาด ใช้จ่ายในหนทางของอัลลอฮ์ ศรัทธาต่อทุกสิ่งที่อัลลอฮ์ประทานมาให้กับทุกคนดีในหมู่บรรดานบีและรอซูลนั่นคือการไม่อิจฉาริษยาและสุดท้ายคือการเชื่อมั่นต่อโลกหน้าคือการเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์บุคคลที่มีคุณสมบัติห้าประการนี้คือคนที่จะได้รับทางนำจากอัลกุรอานนี่คือบทสรุป ในเนื้อหาตอนต้น หรือเนื้อหาที่เป็นคำนำของคัมภีร์อัลกุรอานนั่นเอง แล้วก็ในตอนต้นของสุเราะห์บะเกาะเราะห์เนี่ยอัลลอฮ์ยังได้จำแนกบุคคลที่อุลามะบอกว่าออกเป็นสามบุคคล สามกลุ่มคนกลุ่มคนแรกก็คือกลุ่มคนที่เป็นผู้ตักวายำเกรงต่ออัลลอฮ์ที่ได้กล่าวไปแล้วห้าคุณสมบัติ กลุ่มคนที่สองคือบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาอันนี้คนในสังคมเนี่ยทั้งสิ้นเลยนะครับมีผู้ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ มีบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาและสามก็คือบรรดามุนาฟิกคนที่หน้าไหว้หลังหลอกหรือว่าบรรดาผู้ที่สับปรับพูดอย่างปฏิบัติอย่างแต่ว่าใจอีกอย่างหนึ่งซึ่งบรรดามุนาฟิกที่อัลลอฮ์กล่าวถึงเนี่ยกล่าวยาวที่สุดเนื่องจากพวกเขาเนี่ยมีความตลบตะแลงดังนั้นเนี่ยรายละเอียดของอัลกุรอานจึงนำเสนอบุคลิกของพวกเขาเนี่ยยาวเป็นพิเศษเพื่อที่จะได้รู้จักพวกเขานั่นเองนะครับ หลังจากนั้น อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ กำชับให้มนุษย์เนี่ยได้อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์เพียงองค์เดียว โดยนำเสนอหลักฐานการสร้างของอัลลอฮ์ และหลักฐานที่มาจากอัลกุรอานอัลลอฮ์สร้างมนุษย์พวกเจ้าสร้างแผ่นดินสร้างผืนฟ้าสร้างให้น้ำฝนลงมามีพืชผลต่างๆมากมายและนอกจากนี้นอกจากนั้นนะครับยังประทานอัลกุรอานลงมาเนี่ยจากพระองค์มีหลักฐานชัดเจน อัลลอฮ์สร้างสรรพสิ่งทั้งหมดเหล่านี้มานะครับรวมถึงประทานกุรอานมาเนี่ยเพื่อมนุษย์จะได้รับประโยชน์จากสรรพสิ่งเหล่านี้ส่วนมนุษย์ถูกสร้างมาเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือเพื่ออิบาดะห์ต่อและการอิบาดะห์เนี่ยจะกลับมาเป็นประโยชน์กับเราอีกครั้งหนึ่งหลังจากนั้นอายะห์อัลลอฮ์ได้กล่าวถึงเรื่องราวของนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามการที่ท่านและมนุษยชาติเป็นตัวแทนของอัลลอฮ์บนหน้าแผ่นดินโดยมีจุดเด่นของนบีอาดัมคือคุณสมบัติด้านการเรียนรู้และสองคือคุณสมบัติด้านการเตาบัตตัวการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองเสมอนี่คือสองคุณสมบัติของมนุษย์สำคัญและจุดด้อยที่ควรระวังที่มาลาอิกะฮ์รู้กันดีก็คือการสร้างความเสื่อมเสียและการมาทะเลาะเบาะแว้งกันหลั่งเลือดกันบนโลกนี้หลังจากนั้นอัลลอฮ์กล่าวถึงการเป็นศัตรูตัวฉกาจของชัยฏอน กับนบีอาดัมตลอดกาลลูกหลานของท่านเช่นเดียวกันและการที่มนุษย์อยู่บนโลกนี้เพื่อรับบททดสอบหลังจากนั้นอัลลอฮ์ได้กล่าวถึงบะนีอิสรออีล กลุ่มคนที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดในอัลกุรอานโดยเฉพาะยะฮูดหรือชาวยิวการที่พวกเขาปฏิบัติต่อคัมภีร์ที่มาจากอัลลอฮ์และปฏิบัติต่อบรรดารอซูลเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างหลังจากนั้นอัลลอฮ์ได้กล่าวถึงความโปรดปรานของพระองค์ที่มีต่อบรรดาบะนีอิสรออีล ไม่ว่าจะเป็นการรอดพ้นจากการอาธรรมของกษัตริย์ฟาโรห์การที่อัลลอฮ์อภัยโทษให้แก่พวกเขาที่พวกเขาตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์การที่หลังจากที่พวกเขาเตาบัตตัวแล้วนะฮะการที่อัลลอฮ์ประทานอันมันวัสซัลวาคือของหวานแล้วก็อาหารที่เป็นนกคุ้มเนี่ยนะฮะให้แก่พวกเขาและความโปรดปรานต่างๆมากมายแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพวกเขากลับเป็นผู้ละเมิดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหลังจากนั้น อายะห์ได้พูดถึงชื่อสุเราะห์ก็คือบักเราะห์ซึ่งแปลว่าวัว คำสั่งของอัลลอฮ์ผ่านนบีมูซาให้บันิอิสรออีลเนี่ยเชือดวัวอันเนื่องจาก มีคนหนึ่งเนี่ยไปสังหารอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นญาติของเขาและเขาตีโพยตีพายนี่บอกถึงลักษณะธรรมชาติของบันิอิสรออีลโดยเฉพาะชาวยิวเนี่ยที่ตีโพยตีพายเป็นคนสร้างเรื่องเองก่อคดีเองเนี่ยแล้วก็โทษผู้อื่นแต่อัลลอฮ์ให้นบีมูซาเนี่ยได้มาเปิดเผยความจริงว่าตัวเขาเองเนี่ยแหละเป็นคนที่ทำความผิดประเด็นสำคัญของเรื่องนี้ก็คือเมื่ออัลลอฮ์สั่งใช้ให้เชือดวัวแล้วเนี่ยคือการยอมจำนนต่ออัลลอฮ์คำสั่งของอัลลอฮ์โดยซีโรราบไม่ต้องคำถามมากอันนี้เป็นบทเรียนที่ทำให้เราเนี่ยต้องไม่ลังเลในการรับสัจธรรมจากอัลลอฮ์ เพราะเป็นสาเหตุทำให้หัวใจของเราเนี่ยแข็งกระด้างนั่นเองนะครับหลังจากนั้น อัลลอฮ์ได้เล่ารายละเอียดถึงการที่ชาวยะฮูดหรือยิวนะฮะแสดงมารยาทไม่ดีต่อบรรดานบีและบรรดามาลาอิกะฮ์ และก็การที่เรารู้จักบันิอิสราเอลเป็นอย่างดีรู้จักชาวยิวเป็นอย่างดีในอดีตพวกเขาเป็นอย่างไรเนี่ยทำให้เรารู้ในปัจจุบันพวกเขาเนี่ยเป็นอย่างไรหรือว่ามีการปฏิบัติอย่างถูกต้องเช่นเดียวกันโดยเฉพาะลักษณะของนบีมูซาที่ได้ปฏิบัติกับบันิอิสราเอลและความอดทนของท่านจากนั้นอัลลอฮ์ได้กล่าวถึงอันตรายของการขัดขวางผู้คนไม่ให้รำลึกถึงอัลลอฮ์ในบ้านของพระองค์และยังกล่าวถึงเรื่องราวของนบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามหลังจากนี้นะฮะและประวัติการสร้างมัสยิดฮารอม ความผูกพันของท่านนบีอิบราฮิม อย่างแน่นแฟ้นกับมัสยิดฮารอมรวมถึงลูกชายของท่านที่ชื่อว่าอิสมาอีลโดยอัลลอฮ์ได้ขมวดปมสำคัญเนี่ย เป็นการตักเตือนชาวยิวให้ปฏิบัติตามแนวทางของนบีอิบรอฮีมซึ่งชาวยิวเนี่ยอ้างว่านบีอิบรอฮีมเป็นของตนเองถ้าอ้างเช่นนั้นจริงจำเป็นต้องปฏิบัติตามศาสนาของนบีอิบรอฮีมต้องผูกพันกับกะบะห์ซึ่งเป็นบ้านของอัลลอฮ์และผูกพันกับลูกชายหรือว่าหลานชายของท่านก็คือนบียะกูบอะลัยฮิสสลามซึ่งทั้งนบีอิบรอฮีมและนบียะกูบโดยเฉพาะนบียะกูบเนี่ยก่อนจะเสียชีวิตนบียะกูบคือต้นตระกูลของบันิอิสรออีลชาวยิวปัจจุบันบันิอิสรออีลปัจจุบันนะครับมีต้นตระกูลคือยะกูบชื่ออีกชื่อหนึ่งก็คืออิสรออีลโดยนบียะกูบได้สั่งเสียลูกๆของท่าน นะขณะที่ท่านจะเสียชีวิตเนี่ยโดยที่พวกเขาเนี่ยก็ตอบรับนบียะกูบถามว่าพวกท่านพวกเจ้าจะเคารพสักการะต่อใครกอลูนะอบูดูอิลาฮะกะวะอิลาฮะอาบาอิกะพวกเราจะสักการะต่อพระเจ้าของท่านพระเจ้าของบรรพบุรุษของท่านคืออิบรอฮีมอิสมาอีลอิสฮากทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นพระเจ้าเดียวคืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและพวกเราทั้งหมดเป็นผู้ยอมจำนนต่ออัลลอฮ์และสุดท้ายสุเราะห์บะเกาะเราะห์ในญุซที่หนึ่งเนี่ย อัลลอฮ์ได้สรุปว่าทั้งหมดนี้เรื่องราวของอดีตบันิอิสราเอลเรื่องราวต่างๆนบีอาดัมทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวที่อัลลอฮ์นำเสนอเพื่อเป็นบทเรียนติลกะอุมมะตุนกอดคอลัตเป็นบทเรียนของกลุ่มชนที่ผ่านมาแล้วละฮามากะซะบัตพวกเขาได้รับตามที่พวกเขาขวนขวายวะละกุมมากะซับตุมพวกท่านเช่นกันจะได้รับตามที่พวกท่านขวนขวายวะลาตุสอาลูนะอัมมากานูยะมะลูนและพวกท่านจะไม่ถูกสอบสวนจากสิ่งที่พวกเขาได้กระทำแต่สิ่งที่พวกท่านกระทำต่างหากคือสิ่งที่จะต้องถูกสอบสวนนะครับและนี่คือเนื้อหาทั้งหมดในญุซที่ 1 ของอัลกุรอานนั่นเองครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์